สวัสดีครับมื้อนี้เป็นแลงวันที่ 16 นะครับ ตุลาคมนะครับ 2566 นะครับ มื้อนี้ผมรอตลาดพื้นบ้านนะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ตลาด บ้านหนองสอนะครับผมมาเป็นครั้งที่2แหละครับเด้อมื้อนี้ วันที่ 16 ครับ ตุลาคม 2566 เป็นล่าสุดนะครับเอาพาพี่น้องเลาะตลาดเบิ่งอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอาดิพาเบิ่งแต่ พี่นะครับ อันนี้เป็นน้ำเต้าหู้นะครับน้ำเต้าหู้สดน้ำเต้าห้วยขายอยู่นี่ ขายประจำทุกมื้อเลยบ่ครับอยู่นี่บ่ น้อง ขายประจำทุกวันเลยบ่ ตลาดนี่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอ้ประจำทุกวันเลยนะครับเด้อเอา พี่น้อยจะกินมาเลยนะครับเนี่ยเอา เริ่มถุงตัวไหนล่ะนี่5 บาท 10 บาทบ่
7 บาท
โอ้ถุงละ7 บาท3 ถุง20เอานะครับมีหมดอยู่นี่เด้อเอา นี่แหละครับปลาตั้งโกแบบเกี่ยวก็มีเอามาเลยนะครับเด้อนี่เอาเต้าหู้สด ตลาดบ้านหนองสอนะครับตำบลลำปาวอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ หวัดดีละ
จ้าสวัสดีจ้า
มื้อนี้ได้หยังมาล่ะ
อันข้าวมันไก่จ้า
ข้าวมันไก่เนาะ
จ้า
โอ้เป็นตาแซ่บกำลังซอยใส่เลย
<laughs> จ้ากำลังเฮ็ดใหม่ๆร้อนๆจ้ะ
ข้าวมันไก่เลย กำลังเฮ็ดใหม่ๆสดๆเลย
แม่นค่ะ
กล่องเท่าไรล่ะ
อันข้าวมันไก่30 บาท
30 บาทเลยครับเอาบ่แพงโอ้นี่ป้ายเมืองเกิง20ก็มีบ่นี่
นั่นเป็นผัดเส้นจ้ะผัดซีอิ๊ว
โอ้ผัดเส้น 20 บาทเนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าข้าวมันไก่นี่คือ
ไก่ 30
30 บาทเด้อเนี่ยเอาน้องเพชรเด้อ
ค่ะ
สะอาดครับปลอดภัยใส่ถุงมืออย่างดีเด้อ
<laughs>
เอานี่30 บาทข้าวมันไก่เนาะ ลายยกขึ้นจักหน่อยกันนะล่ะนี่ ยกขึ้นจักหน่อยอันนี้เป็นเข่าบ่ล่ะ โอ้เป็นเข่าเนาะเอาเป็นตาแซ่บไปเด้อ เอามาเลยนะครับพี่น้องเด้อตลาด บ้านหนองสอนะครับตำบลลำปาวอำเภอ เมืองจังหวัดกาฬสินธุ์เป็นยามมื้อแลงเนาะตลาดแลงเนาะ
ตลาดแลง
เอานี่ผู้ขายเด้อน้องเพิ่นเด้อ เอานี่ครับ บักแตงบักหยังได้หมดโอ้เป็นตาแซ่บอีหลีเนาะ
จ้า
เอา30 บาทครับ30 บาทเด้อข้าวมันไก่ ขอบคุณอะไรล่ะ
ค่ะ
ขอบคุณอะไรเด้อ
ค่ะ จ้า
ครับ สวัสดีครับ ถุงละ20 3 อย่าง 60โอ้3 อย่าง 50ลดให้เลย ผู้ขายใจดีมารถเข็นคันเก่า ผู้เดียวคือเก่า โสด <laughs> โอ้ยหาเงินไปผู้ใดใส่เหรอ อันนี้มันหยังล่ะนี่ บักอื้อบ่ บ่แม่นหมอนคิดบ่นั่น <laughs> พี่ใหญ่แต่เนาะเอาสุแนวนะครับเด้อของ น้องเพิ่นอยู่นี่แหละตลาดบ้านหนองสอนะครับยังมื้อแลง นะครับสิขายทุกอย่างเริ่มแต่พริกเขือเกลือปลาร้าเด้ออยู่นี่มีหมดอยู่นี่ ถุงละ20 บาทนะครับเด้อ 3 ถุง 50เนาะ ขายถูกๆเลยเอาพี่น้องอยากได้เด้อ เอาเห็นแต่ร้านขายพวกคู่ถังกะละมัง ทุกอย่าง20แต่ว่าเฮาขายผักขายมะเขือเทศ มะเขือเทศขายพริกเขือเกลือปลาร้าขายนี่กัน ทุกอย่าง20 บาทคือกัน3 อย่าง 50เอาขายดีนะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆครับ โอ้พ่อค้าใจดีเลย3 อัน 50 บาทถือว่าใจดีมากเลย ลดแลกแจกแถมเลย3 อย่าง 50โอ้ขายยังละ
ขายของขนม
ผู้ขายนี่ออกจังหน่อยบ่สวยๆนี่ฮะ ออกกล้องได้บ่นี่ เอา นี่ครับ แม่นหยังก็ล่ะ
สปาเกตตี้บราวนี่เค้กแฟนซีแล้วก็ทาร์ตไข่
โอ้สปาเกตตี้บราวนี่คือซื้อฝรั่งแต่ <laughs> นะครับเริ่มจากบาทไปละนี่
เริ่มจาก10 บาท15 บาท 20 บาทจ้าขายถูกๆจ้า
โอ้ถูกตัวนี่ ถูกตัวนะ ชื่อฝรั่งแต่ว่าราคาอีสานบ้านเรา
ราคาคนจับได้จ้า
<laughs> จับได้บ่มาทุกมื้อบ่ล่ะบ่
เพิ่งมาสุเทียมันตลาดนาจ้าเลยมา
โอ้เลยมาตลาดแรงเนาะขายดีเด้อขายดีเด้อเอาทั้งสองเด้อ ทั้งสองสวยๆนี่แหละอ้าวน้องเพิ่นเด้อขาย จำชื่อบ่ได้หรอกเป็นอาหารชื่อฝรั่งนะครับแต่ว่าราคาถูกเลยเด้อเอา
พวกเบเกอรี่จ้า
ขอบคุณหลายหล่ะเด้อ
จ้า
สวัสดีครับแม่ค้าทั้งสองเด้อ
ค่ะ
เอาตลาดบ้านหนองสอนะครับยามมื้อแลง มาทุกมื้อนะครับอันนี้เป็นกระเจี๊ยบบ่ครับ มัดละ20บ่
อันละ10 บาท
10 บาทนึงปลูกเองบ่ครับบ่
บ่ค่ะ
นะครับนี่อันนี้ก็กล้วยเด้อของกล้วยๆเนาะจักบาทกล้วยเฮา
หวีละ20
หวีละ20หวีละ20เท่านั้นนะครับเอาถูกๆเลยแม่ค้ามาทุกวันนะครับเนาะ
ค่ะ
ขายดีนะครับเด้ออันนี้แม่ค้าสวยๆนี่ขายหยังครับ
ขายหอยขายผักขายผลไม้ค่ะ
อันนี้เป็นหอยแครงเนาะกิโลเท่าไหร่ล่ะ
ค่ะ 160ค่ะ
160ตัวใหญ่ๆเลย
ราคาเบาๆค่ะ
สดๆเลยเบาๆ160เด้อ อันนี้เป็นพลับ
ผักหวานกรอบไม่ฝาด
วัดหวานกรอบเลยไม่ฝาดเนาะ
ค่ะ
อันนี้เป็นลองกองเนาะลองกองเลยจากใต้เด้อเนี่ยราคาถูกๆ25
ราคาถูกๆค่ะ
บาทเนาะเอาถือว่าถูกเด้อ
หวาน
หวานเลยเนาะเอาตลาดบ้านหนองสอนะพี่น้องมาเด้อนี่ครับ แม่ค้านี่สวยมากเลยครับ <laughs> ที่เหลืองๆเด้อเอา โอ้หวัดดีก่อนหวัดดีครับแม่ค้าครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
แม่ค้านี่ เอาแม่ค้าหน้าตาสวยๆเด้อนี่
ปลูกเองค่ะ
เอาปลูกเองนะครับถั่วนี่บ่ครับบ่
จ้าถั่วทุกอย่างเลยค่ะทุกอย่างปลูกเองหมดเลยค่ะจ้าไม่ได้รับเขาเลยค่ะ
ถั่วฝักยาวปลูกเองโอ้ทุกอย่างปลูกเอง มีถั่วฝักยาวมีแตง
ค่ะ
มีโหมีกะเพรา ผักกระเฉดน้ำอันนี้คือธรรมชาติล้วนๆเลย
ผักกระเฉดน้ำค่ะ
ธรรมชาติล้วนๆบ่ได้ปลอดสารพิษเลยเนาะครับเนาะ นี่นะครับเด้อเอานี่ครับถูกเลยเนี่ยเอาพริกมาเลยครับมาเลย มาเลยครับไปเลยครับ
มีผักบุ้งด้วยค่ะ
ผักบุ้งผักบุ้งอ่อนๆผักบุ้งอ่อนๆ
อ่อนๆค่ะ จ้าอันนี้ปูนานะคะ
โอ้ปูนาหรือปาน
จ้า
ปูนาขาเก๋บ่ครับ <laughs> ปูนา
ปูนาของแท้ผักกระแยงผักกระแยงค่ะ
ปูนา ปูนาของแท้ต้องขาเจ ปูนาขาเจ
ผักอะไรคะผักอะไรคะ
ผักกระแยงปนใส่
ค่ะ
กินออมใส่กบ
ค่ะออมใส่กบค่ะ
ออมใส่กบแซ่บเลยกินก็ตำบักหุ่งก็แซ่บ
แต่อันนี้เขาบ่ให้นี้อันนั้นเลยดิค่ะนี่บ่ได้ฉีดยาเลยค่ะ
เป็นของ เป็นของพื้นบ้านเฮาเนาะบักพริก
ไม่ได้ฉีดยาเลยปลอดสาร 100%ใช่
ไม่ได้ฉีดยาเลย ปลอดผล 100%เลย
อันนี้เราไอ้นั่นเลยค่ะปล่อยมดแดงมดแดงส้มนะ
โอ้มดแดงส้ม
มดแดงที่กินค่ะมดแดงที่กินไข่มดแดงนะคะ มันจะไปกินเพลี้ยเลยตั้งแต่มันเกิดมาเลยค่ะ
ไปกินเพียเราไม่ต้องฉีดยา
จ้านี่มันเป็นการประหยัด
ใส่การกำจัดแบบวิธีธรรมชาติเอา
จ้า ได้สองต่อค่ะ
เป็นแต่ซื้อต้องมัดเท่าไหร่ล่ะครับ10 บาท
มาละ 10ค่ะ 10 20ค่ะ
ถูกตัวนี้เนาะ ถูกด้วยนี่ครับเอาแม่ค้ามาอุดหนุนนะครับเด้อตลาดบ้านหนองสอ
ค่ะ จ้าจ้าจ้า
อยู่มุมในๆจักหน่อยเด้อให้เด้อเข้ามาในๆจักหน่อยเอาแม่ค้าสวยๆขายในๆแล้วก็ของพื้นบ้านเฮาปลอดสารพิษเด้อขอบคุณหลายๆครับเด้อขายดีเด้อครับเด้ออันนี้ก็แม่นของเฮาบ่
ของยายเข่าค่ะ
โอ้ของยายผักไผ่นี่บ่ของคุณยายบ่ครับสวัสดีครับคุณยายครับ
จ้า
ผักไผ่เนาะครับเนาะ เก็บมาแต่ให้แต่หนองแต่หยังบ่ได้ฉีดยาปลอดสารพิษ
ปลูกเองจ้าทั่วกับปลูกเอง
10 บาทเลย
จ้า
ปลูกเองวัดอยู่นี่
จ้า
ทั่วก็ปลูกเอง
แม่
แตงก็ปลูกเอง
จ้า
มีแต่แนวปลูกเองเป็นธรรมชาติปลอดสารพิษ
จ้า
นะครับเอานี่คุณยายทั้งนะผู้ขายนะครับนี่เด้อสวัสดีครับคุณยายครับ
จ้าสวัสดีจ้าปลูกเองจ้าทุกอย่าง
ทุกอย่างปลูกเอง
จ้าจ้า
ถูกถูก
ทั้งนั้นก็หนูนะจ้า
ถูกถูก20 บาท
จ้านี่ไล่สด
จ้าจ้าจ้าถูกถูก20 บาทจ้า
โอ้บอกมดแดงมานำบ่
นี่มดแดงส่ง
โอ้มดแดงมานำบักทั่วบ่
จ้าอีหลีค่ะ
มานำบักทั่ว
จ้านี่กินของแท้เนี่ย
เป็นกินเพี้ยมดแดงกินเพี้ยเฮาบ่ต้องฉีดยา
มดแดงค่ะ จ้า ค่ะนี่แหละ
เป็นหลักการธรรมชาตินี่ผู้ซื้อเนาะ แซ่บบ่ครับผู้ซื้อ
แซ่บ
แซ่บรับประกันความแซ่บเลยเอา ปลอดสารพิษเลยนี่นะครับเด้อเอาแม่นหมดของคุณยายนี่เด้อ
3กำ 10จ้า 7 กำ50จ้าตัวอันนี้คนซื้อ
เอา ไปเลยครับผู้ซื้อ ผู้ซื้อครับ
ก่อน
ผู้ซื้อกับเข้ากล้องผมก็เอาไปน้ำกันหมดเลยล่ะแม่นยังหอยตกต้นตกเต้นอยู่เนี่ย
ได้จ้า เฮ็ดเอง
ใส่กรอกหมูอันนี้ก็เฮ็ดเอง
จ้า จ้า
ปลูกเองคือกัน
เนี่ย
<laughs> เอาเรียกเองเด้อใส่กรอกหมูนี่แล้วผักพายนี่เนาะถูกๆ10
จ้า
บาท 5 บาท10
พ่อ
บาท
3กำ10จ้า
3 กรัม 10เอาไปเลยนี่นะครับ
จ้า จ้า 3กำ10เอาไปเลยจ้า
โอ้คุณยายใส่หมวกสิ่งกันนะเลย
จ้าโคตรแล้ว
โพดแล้วดิ <laughs> เอาคุณแม่เด้อบ่เป็นคุณยายเด้อคุณแม่คุณแม่เอา
จ้า จ้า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 
เอาสวยๆเลยเนาะ
จ้า
ธรรมชาติปลอดสารพิษมาเลยนี่แหละตลาดบ้านหนองสอเด้อยามมื้อแลง
แม่นจ้า
ตำบลลำปาว
จ้า
อำเภอเมืองกาฬสินธุ์
แม่นจ้า
ถนนที่ไปสารขันนี่แหละออกมาเลย
จ้าจ้าจ้า
ใส่กล่องนี่ก็ปลูกเองนะครับเด้อนี่เด้อ ขอเท่าไหร่แล้วครับขอเท่าไหร่
10 บาทค่ะ
10 บาทเท่านั้นเนาะ
6 ห่อ 50 จ้า
ค่ะ6 ห่อ 50 ค่ะ
6 ข้อ 50เอาลดหัวห้าไปเลย
ค่ะ ค่าหัวไปเลย
ลุบทึนบ่เกี่ยว
บ่เกี่ยวจะได้ขาย
ขอให้พี่น้องได้กิน
แม่นค่ะแม่นแม่นแม่นค่ะเฮ็ดมาเอง
เอาเฮ็ดมาเอง บ่ต้อง คิดยากหยังเฮ็ดเอง
บ่ต้องขึ้นยากปลอด
ขายเอง
ค่ะเฮ็ดขายเองเฮ็ดเองค่ะ
ใส่เงินเอง
ค่ะแม่น เพราะว่าอัน50 บาทก็แล้วแต่แม่ค่ะว่า7ข้อ8ข้อแล้วแต่สิแถมเพิ่นไป
<laughs> บ่ยุ่งยาก โอ้นะครับเนาะอันนี้แม่นหยังบักเหมาครับนี่
มักเมาค่ะเมาบ้าน
10 บาทบ่ครับบ่
ค่ะ
เอาเพิ่นเล่นโทรศัพท์แม่ค้าเล่นโทรศัพท์อยู่
ปลอดสารค่ะ ค่ะก็เห็น
แม่ค้าบ่อยากออกกล้องมั้ง
ค่ะ
เอาบ่ครับบ่เป็นหยังครับบ่อยากออกกล้องเอาแต่เสียง เสียงก็มีคนจำได้บ่ละเสียง มันนกบ่นี่ โอ้มันนกมันแซงบ้านเฮามาเป็นตะกินแต่ละบาดนี่จานต่อแซ่บบ่ครับบ่
จานละจ้า
แนวหายากเด้เนาะไปขุดเอาเด้อนี่เด้อไปขุดเอาเลยนี่เอาแมงกีซ้อน
แมงแคง
บ่แมงแข้งจักบาทครับนี่
แมงแคง20 บาท
เอาแมงแข้งหยังครับแมงแข้งจิกแมงแข้ง
แข้งไอ้แมงแคงน้ำเกลือให้ส่ง
โอ้อันอยู่อัน แมงแข้งขาโป้
อยู่น้ำอยู่ไอ้
อยู่ต้นบกสโหนสโหน
จ้า
สโหนเด้อนะครับเอาไปจะกินได้นี่ อ๋อนี่ของ น้องเพิ่นน้องเพิ่นได้เฒ่าดอกเนาะ นี่
มันยังบ่เฒ่าค่ะ
เป็นของน้องเพิ่นเด้อผู้ขายนี่ครับเดี๋ยวเบียงๆก่อนเดี๋ยวติดผู้เรียนโทรศัพท์ <laughs> เพิ่นเอามือบังไว้อยู่บ่เป็นหยังแล้วเนาะเอาแซ่บๆเด้อนี่เด้อตลาดบ้านหนองสอมีให้กินเด้อพี่น้องได้มันแซงนะครับเด้อมันธรรมชาติเด้อ ไปหาเองหาขุดน้ำปลาน้ำดงมานี่เชื่อสิได้บ่มันธรรมดาเด้อนี่แซ่บขนาดเนาะ
แซ่บอยู่ค่ะ
โอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อครับผู้ขายเด้อนี่ผู้ขายเด้อ เอานี่ผู้ซื้อหยังคือได้หลายแถวว่านี่ คือเหี่ยวหลายได้เอาไปหยังนี่ สวัสดีครับแม่อันนี้แม่นหยังก็ครับนี่
หนูนะ
โอ้หนูนา
หนูพุก
หนูพุกเนาะ ไปหามาตัวเท่าไหร่ล่ะครับ
ตัวละ100
ตัวละ100เนาะมันหายากจังหน่อยได้หนูนี่เนาะ
มันน้ำท่วมสารคาม
โอ้น้ำท่วมสารคามเอาง่ายบัดนี้
เอาง่ายก็ไปยิงมันตามต้นไม้
โอ้นะครับหนูพุก พี่น้องจะเอาหนูไหม <laughs> เด้อตลาดบ้านหนองสอมีเด้อ ผู้ใดต้องการหนู100เดียว เอาหนูไหมเอา <laughs> ขอบคุณหลายๆได้ไหมค่ะเด้อขายดีได้ครับเด้อ เอา โอ้ยมักแต่ใส่กรอกนี่แล้วปลูกเองนี่ใส่กรอก
แม่นี่ค่ะ
<laughs> มักแต่ใส่กรอกปลูกเอง
บ่เกี่ยวบ่เกี่ยวได้เอา
บ่เกี่ยวได้ขายเลย
ทุนเบาหา
<laughs> ที่เราได้เมื่อกี้นี่แวบเดียว <laughs> ได้ขายบักเมาแล้วเราบ่ให้ดอก <laughs> เอาออกถ้าเป็นอย่างนี้เอาออกแล้วเนาะ เอายังสงวนตัวเอาของไผครับนี่ไปใส่ละแม่ค่ะ กับข้าวสำเร็จเนาะถุงละ30มั้งนี่เนาะ โอ้20 บาทเท่านั้นเนาะถูกๆตัวนี้ เอาขอบคุณหลายๆเด้อ เอาขอบคุณหลายเด้อคุ้มนี่เด้อ <laughs> คุ้มในนี่แหละคุ้มในนี่แหละ เอา สวัสดีครับแม่โอ้ขายของ บักแตงบักเติงตัวนี้ คุณยายคุณยายโอ้คุณยายคุณยายแม่นหมดทั้งสองแผงเลยบ่ครับบ่ นี่หมดเลยบักแตงอยากกินถูกๆเลยเริ่ม20 บาทบักพริกเขือเกลือปลาร้าบักแตงบักอือ ยิ้ม มาอุดหนุนได้คุณแม่ยิ้มเถอะแล้วบักอือ20 บาท แน่ถูกๆเลย แม่นหมดบักแตงเริ่มแต่20 บาทครับบักแตงก็ได้ ตลาดบ้านหนองสอบ่อื่นบ่อยากเด้อครับเด้อเอามาเลยนี่เด้อ ไม่อึดเลยตลาดบ้านหนองสอนี่เอามาหาคุณแม่เพิ่นเด้อ
จ้า
คุณแม่หรือคุณยายเนาะครับนี่
คุณแม่วาสนาจ้าคุณยายก็ได้
โอ้คุณแม่วาสนานะครับ
จ้า
โอ้ยซื้อมวนด้วยเนาะคุณแม่วาสนานี่
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มาอุดหนุนนะจ้า
ซื้อมวนเด้อนี่เอาอันแม่ได้มาอุดหนุนเด้อคุณแม่วาสนาเด้อมีหมดอยู่นี่เด้อ เอาพริกเขือเกลือปลาร้าเห็ดมีหมดโอ้ยนี่หน่อไม้นี่แนว
น้ำไม่ก็มีนะจ้า
หน่อไม้หยังครับหน่อไม้ทางไผ่นี่บ่
น้ำไม่เลี้ยงน้องค่ะ
โอ้หน่อไม้ฮะ
เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องค่ะ
โอ้หน่อไม้ <laughs> พี่เลี้ยงน้อง เอาซื้อเป็นแต่ดีเนาะจานเท่าไรแล้วครับค่างามๆนี่บ่นี่
จานละ20 บาทค่ะ
ป้าโทว่าแม่นเอาสวนมาลงไว้นี่บ่นี่เอา
สวนมาเองค่ะ
เจ้าของสวนมาเอง ขายบักโซนเซ่เลย บ่เกี่ยวกับกัน อีหยังคอยได้ขายเนาะ
ญาติแต่พี่น้องบ่ยิ้มค่ะ
ยันแต่พี่น้องบ่อิ่มเลยให้บักหลายเลยค่าเด้อขอบคุณหลายๆเด้อคุณ
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่วาสนาเด้อเอาขายดีเด้อครับเด้อคุณนะครับผักเรางามๆเด้อ
แม่วาสนา จ้าขอบคุณมากค่ะ
พี่น้องมาอย่าลืมนะครับเด้อเอา มาอุดหนุนกันเด้อ นะครับเอา ผมมาทางพี่ก่อนผักคือกันเนาะนี่
ค่ะทั่วบอก
ผักอันนี้แม่นเหมือนบ่ครับ คุณ
แม่นอยู่ค่ะแม่นค่ะสวัสดีจ้า
หวัดดีครับแม่ค้าครับมื้อนี้ใส่เสื้อเหลืองเลย
จ้าวันจันทร์ค่ะมื้อนี้วันจันทร์
วันจันทร์บ่วันจันทร์ใส่เสื้อเหลืองสวยๆเลยมีหมดทุกอันคือแนวทุกแนวของเฮาก็ได้
มีทุกอันค่ะ
โอ้นี่ละผักบุ้งอ่ะธรรมชาติ
มาบุ้งบ้านค่ะนี่
กินแล้วบำรุงสายตาตัวนี้ตาดีเลย
จ้าดี
ไผตาบ่ดีมากินผักบุ้งนะครับเด้อวิตามินเอเยอะ ผักอันนี้ก็
มาขั้นจองค่ะมาจากสวนค่ะมาจากบ้านจากน้องสา
คันจ้อง 10 บาทจากสวน ปลอดภัยเลย
ปลอดภัย
เป็นธรรมชาติทุกอย่างเลย บ่มีสารพิษของเฮาเนาะ
ไม่มีค่ะไม่มี
งามเลยเด้อเอาพี่น้องอยากกินผักตลาดบ้านหนองสอ นี่แล้วผมเหลียวเห็นนี่คือสแกนเอานี่
สแกน
บ่มีเงินก็สแกนได้ขอให้มีโทรศัพท์เนาะเอาถูกๆเลยนี่เอาทุกมื้อนี่มันทันสมัยแล้วครับ 5G ต้องใส่เป็นเนาะ
จ้า
แม่ค้าคล่องแล้วไปนี่สแกนนี่
โอ้คล่องแล้ว
โอ้คล่องแล้ว <laughs> บ่ต้องห่วงละติเอาขายดีเด้อ
ไม่เป็นก็เรียนรู้ค่ะ
เอาขอบคุณหลายนะครับเด้อ
ขอบคุณ
การใช้โทรศัพท์ทุกวันนี้อายุไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวกับอายุ
ไม่เกี่ยวครับ
อยู่ที่เราเรียนรู้ค่ะ
เด็กน้อยเห็นยังเป็นเฮาเป็นหมด
ใช่ เรียนรู้
<laughs> เรียนรู้เอาขอบคุณหลายนะครับขายดีเด้อเอาแม่ค้าเด้อครับ เอาบักพริกหยวกมาเป็นตาแซ่บสารบาดนี่ อะแม่ค้าครับสวัสดีครับบักพริกหยวก บักพริกหยวกกับหยังคือเป็นตาแซ่บ
แมงดา
โอ้ตำแจ่วแมงดา ตำให้พร้อมแม่นบ่นี่โคกเด้อครับเด้อตำให้พร้อม โคกละเท่าไหรครับโคกยังไงเนี่ย
40 บาท
40 บาทเอาแจ่วแมงดาบักพริกเอาไปจ้ำกับข้าวเหนียว จ้ำข้าวเหนียวกินกับลวกผักกินกับปิ้งปลาดุกนี่กำลังตัก อันนี้บ่ครับโคกหนึ่ง โอ้โคกหนึ่งบ่นี่
อันนี้ป่นปลาทูใส่แมงดา
โอ้พ่นปลาทูใส่แมงดา เอาแม่ค้าดินี่บ่ครับนี่เนาะ30 บาทเนาะเอานี่ครับเอามาอุดหนุนตลาดบ้านหนองสอนะครับยังมาแรง พี่น้องอยากกินมาเลยเด้อนี่เอาผู้ขายเด้อครับน้องเพิ่นเด้อขอบคุณหลายๆเด้อขายดีเด้อ เอาวันนี้ สวัสดีครับแม่ค้าคุยกันแล้วเราบ่เนาะทางกันนี่ <laughs> ปลาเด้อครับเด้อนี่เอาปลานิ่นปลา
ปลาธรรมชาติ
ปลาเขื่อนธรรมชาติเลย
แมน
เริ่มกิโลเท่าไหร่แล้วครับ
170
70 บาทอ๋อถูกตัวนี้60ปลาเขื่อน60มันเป็นปลาที่แบบเฮาปิ้งแซ่บได้นี่เนาะมันสิบ่เนื้อมันสิบ่ใหญ่
ชาติค่ะ
เป็นปลาธรรมชาติปิ้งแซ่บด้วยครับเด้อปลาเขื่อนลำปาว
แม่น้ำปลาเขื่อนลำปาว
60 บาทขึ้นไปเอาถือว่าถูกตลาดบ้านหนองสอนี่มีทุกมื้อเนาะ
ค่ะมีทุก
มีทุกวันนะครับตลาดหนองสอเด้อ เอานี่ครับแม่ค้า ทั้งสองนี่แหละเนาะ เมื่อกี้เห็นปีบโห่ปีบโห่อยู่ <laughs> คือสิหมานเนี่ยเนาะ บ่เลยเอามกหยังล่ะครับนี่
มีหมกปลา
ปลาเขื่อนลำปาวปลาเขื่อนลำปาวคือกันเนาะ มกละเท่าไหร่ล่ะครับ หมกละ20 บาทถูกๆเลยเนาะ เอาอยากกินตลาดบ้านหนองสอทุกมื้อเด้อเอามาหาเลยครับมาหาเลยเด้อขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขายดีนะ ขายดีนะครับแม่ค้า <laughs> เอาบ่นี่พักบ่นี่คือที่แล้วแล้วเนาะ <laughs> เอาบักบวบ20 บาท10 บาทบักเขือเอาไปซุปเป็นเนียน กินกับปนกับนั่นเด้อสู้มือเลยเนาะมีหอดผักแมงลักบ่นี่ผักแมงลักคือผักอีตูนะครับเด้อเอานี่ครับเอานี่ โหระพาก็มีนี่แม่ค้าเด้อปลอดสารเนาะ ปลอดสารเลยเอาปลอดสารเด้อครับ ได้หลายเลยเด้อเอาขอบคุณหลายขายดีนะครับขายดี หวัดดีละปิ้งไส้กรอกบ่นี่ ปิ้งไส้กรอกเด้อครับกับบักพริกสดๆบ่นี่โอ้เป็นตาแซ่บจ้ะไม่เท่าไรล่ะนี่
ไป15 บาทจ้า
15 บาทแถมบักพริกพร้อม
แถมบักพริกแถมขิงแถมผัก
แถมบักพริกแถมผิงขิงแถมผักเอาแซ่บๆเลยเนาะ อันนี้ผู้ขายเด้อผู้ขายกำลังยากอยู่โอ้ผู้ขายทั้งสองบ่ครับนี่บ่
ทั้งสองจ้า
เป็นลูกสาวบ่นี่ครับ โอ้เป็นลูกสาวมาขายช่วยแม่ถือว่าขยันเด้อ ไก่หยังล่ะนี่
ไก่ทอดค่ะ
ไก่ทอดไก่ป๊อบ
จ้า
เอาตลาดนี่ละเอามาเลยมาเลย สวัสดีครับบ่านี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ค้านี่มีหลายเลยนี่คือบักหอยเด้อ บักหอยเชอรี่ แซ่บๆเลยสวยๆเลยมีทุกมื้อเลย ถุงเท่าไหร่ล่ะครับ50 บาท ดักแด้50 บาท อุดมไปด้วยโปรตีน กินแล้วบำรุงสมอง
บำรุงดีเพราะปัญญา
บำรุงดีเพราะปัญญาบำรุงชูแนว
แมนค่ะ
แม่เลยเตือนแล้วครับแม่ค้าอันนี้เป็นเห็ดยูคาเลยครับเด้อเอาต้มเรียบร้อยหรือบ้านเขาเอิ้นเห็ดขมเนาะ50 บาทบ่ครับบ่
แมนค่ะ
เอากำลังเอาเลยครับเบิ่งเลยอันนั้น50 บาทเลยครับเป็นเห็ดบดเห็ดขอนขาว50 บาท อันนี้แม่นหยังนี่
อันนี้หนังต้มค่ะ
โอ้หนังต้มบ่แม่นเห็ดบ่ครับบ่
ค่ะ
เอาผมนึกว่าเห็ดเด้อน่ะหนังต้มเด้อครับเด้อเอาร้านนี้เด้อนี่นางเอกคือ หนังแห้งนะครับหนังแห้งหนังแห้งบ่แม่นไม้ฟืนเด้อนี่เด้อ อันนี้หนังแห้งนะครับยาวฟุตกว่า อันละ100บ่ครับบ่
มัดอร่อย
มัดละ100เอ้ย12อัน10อันพุ่นละเด้อนี่เอา
2 สิบ
12เส้นยาวๆเลยเอา มาเลยเด้อเอานี่มาเลยนี่กำลังซื้อเอาขอบคุณหลายเด้อครับแม่ค้าเด้อขายดีนะครับขายดีเด้อ
ค่ะ
ตลาดบ้านหนองสอเฮานี่ล่ะ
แวะมา
แวะมาอุดหนุน แม่นหยังอยู่ในพี่ครับ ฮะ อีหยังในคือควนทวนๆอยู่พี่ โอ้หมูปิ้งหรือปิ้งหมูมาลาบ่ หมูปิ้งหรือปิ้งหมูนะครับปิ้งตับ ปิ้งปีก เอานี่แซ่บๆไม่เท่านั้นละ ไม่ละ10 บาทเนาะ โอ้ผู้ขายมาซอยคุณพ่อบ่นี่ ฮะ โอ้ <laughs> เป็นลูกสาวบ่ครับบ่ ขายทุกมื้อเล่นบ่นี่ อยู่นี่เลย ทุกวันเลย ปักกะประจำเลยตลาดบ้านหนองสอนี่เนาะ ตลาดบ้านหนองสอเดี๋ยวเอาพี่น้อยกินมาเด้อ เอาหมูปิ้งหรือปิ้งหมูเนาะ เอานี่กำลังนี่เอา ขอบคุณหลายครับเด้อ
อยู่หม้องเดียวนี่แหละ
โอ้อยู่หมองเดียวนี่นะ โอ้อยู่หมองเดียวอันนี้ขายปลาป่ะครับบ่ กิโลเท่าไหรครับปลาดุกอ่ะ ปลาดุกเลี้ยงหรือปลาดุกหน้าครับ ปลาดุกเลี้ยงเนาะกบเลี้ยงเนาะเอาทุกอย่างก็เลี้ยงทุกมื้อนี่เนาะเอาถูกๆปลาดุกเท่าไหรก่อนครับ80เด้อกบเด้อครับ100เอาขายดีเด้อครับเด้อพ่อค้าเอาอยู่มุมสุดๆพี่ละ ขอบคุณหลายครับ อันไหนก่อนนี่มีหมองแซ่บอยู่หมองเดียวนี่บ่ โอ้ลูกสาวมาขายซอยเด้อนี่เด้อ ลูกสาวก็คุณพ่อนะครับเอา <laughs>
ได้จักไหมก่อนนะทวด
ยายทวดเอาจังไม้ยายทวด
เอาอัน ก็สิบ่หาผมบ่
เอาหาไม้บ่ อันนี้ปลาได้นี่เด้อปลา นะครับปลานิ่นบ่นี่เนาะ ปลานิ่นกบปลานิ่นกบ ปลานิ่นกบ <laughs> เอายังบ่ทันเลี้ยวกันอยู่บ่ โอ้กบหน้ากิโลเท่าไหร่ล่ะกบหน้า200อันนั้นเป็นลูกสาวบ่ เห็นไหม โอ้ป้าบ่ปลากิโลเท่าไหร่ครับ80ด้วยครับเด้อเอาขอบคุณหลายครับขอบคุณหลาย เอามาทางพี่ครับไปเรื่อยๆกันเด้อ พาพี่น้องเบิ่งไปเรื่อยครับตลาดบ้านหนองสออาหารทะเลครับมีหมดเด้อนี่ข้างปลาหมึก โอ้ปลาหมึกเป็นตาแซ่บเลยเนาะ เป็นตาแซ่บด้วยครับเอากุ้งขาวก็มีครับปูก็มีครับปูนี่ตัวละ5 บาท คือเป็นตากินครับเสร็จแล้วปู5 บาทเนาะ โอ้ปลาหมึกไหม อันนี้ปลาหมึกทางนี้มันหัวหรือหางก่อนเนี่ย อันนี้หัวนะครับแต่น้อยๆเข้าใจว่าหางปลาหมึกได้ทางนี่ เนี่ยไปกินซื้อหางปลาหมึกแน่เอาโอ้เป็นตาแซ่บด้วยของน้องเพิ่นเด้อเนี่ยเอามีหมดเด้อเนี่ยเอาโอ้ สดๆเลยสดๆเลยกุ้งขาวนะครับเด้อกุ้งขาวกุ้งขาว ฮะโอ้เพิ่งลงใหม่เพิ่งลงเครื่องมา เพิ่งลงเครื่องมานะครับจากมหาไส้เลยนี่เอาตลาดบ้านหนองสอเด้อพี่น้องอยากกินมาเลยเด้อนี่เด้อเอายังมาแรงซุมือ อันนี้ข้างมันบ่นี่บ่ โอ้ส่วนหางโอ้ส่วนหางมัน นึกว่าเป็นหัวมันเด้นี่ เข้าใจไหมได้อครับเด้อเอานี่ผู้ขายน้องเพิ่นเด้อ สวยๆนี่ล่ะนี่ผู้ขายนะครับ อาหารทะเลตลาดบ้านหนองสอพี่น้องจะกินมาเลยนะครับบ่ผิดหวัง ไม่สดตลอดเด้อ เอาผู้ขายไก่ไปใส่ ผู้ขายไก่โตนห้านไปใส่เราเห็นกล้องเราไปเลยบ่ เอานี่ป่าบ่ครับบอกหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
เบิ่งหยังครับน่ะ
อัน ตอบแทนลูกค้า
โอ้ตอบแชทลูกค้าไล่สดไปนำบ่
ขายของในเพจของ
โอ้ขายของในเพจ
เจียวบอง
โอ้ท่านสมัยตัวนี้เนาะ
แม่นขายออนไลน์แล้วก็ออฟไลน์
แจวบองเนาะ โอ้ขายออนไลน์เนาะจานเท่าไหร่ป่าเจ้า
อันนี้50 บาท
50 บาท
ปลาธรรมชาติ
สแกนได้เลย
ได้เลย
ได้เลย ซุมื้อนี่ท่านสมัยเลยเนาะ
ทันสมัยค่ะ
ท่านสมัยเด้อ กัน
อันนี้เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดากับแจ่วบองแบบ
คุณแม่ใส่โทรศัพท์เป็นบ่ บ่ <laughs> ซุมื้อนี่ส่วนมากใส่โทรศัพท์บ่เกี่ยวอายุเด้เป็นหมดเด้เนาะ 5G เนาะ
แม่นค่ะ
นี่ผู้นี้ก็สิคล่องนี่ขายของออนไลน์เลยนี่
มันก็ต้องมีทั้งออนไลน์กับออฟไลน์
โอ้ออนไลน์ออนไลน์ออฟไลน์
ออฟไลน์ได้
บักถั่ว อันนี้บ่ขายออนไลน์ปลาแดกปลาแดกบองบ่อันเท่าไหร่ล่ะอันเท่าไหร่ล่ะ
แม่นค่ะ อันนี้ 20 บาทค่ะ ตัวนี้เป็นแจ่วบองแบบซุปแต่ว่าตัวนี้เป็นน้ำพริกตาแดงแมงดา
โอ้ 20 บาทเลย ส่งฟรีเลย
จะไอตามค่าส่งคือกันค่าส่งเท่าไหร่กับแม่น
เอาตามค่าส่งเคอรี่ฟัด
แม่นไอส่งแฟตค่ะส่งแฟต
ได้หมด ส่งฟัดบ่
แม่น
เอา
ส่งแฟต
เบอร์โทรฝากบ่ล่ะ
เบอร์โทรอยู่ตรงนี้เลยค่ะ
เอาเบอร์โทรหยังล่ะ
0821195418ค่ะ ฝากเพจนำด้วยค่ะ เพจแจ่วบองกระเทยค่ะ
แจ่วบองกระเทย
แมนค่ะ ตามโตเลยค่ะ
ตามตัวเลย
แมนค่ะ
ตามว่าตรงๆเลย
แมนค่ะ รับประกันความแซ่บค่ะ
เอา
แซ่บเสด็จเพชรดาดปากสไตล์อีสานค่ะ
แจ่วบองกระเทย
แมนค่ะ
ตรงๆเลย
ค่ะ ขายมา6 ปีแล้วค่ะ
บ่ต้องเพี้ยนหยังเลย
แมนค่ะ
มาเลยเบอร์นี่ละ
แมน
เอาโทรมาเลยเด้อ โอ้ยผมเพิ่งเคยได้ยินเด้นี่คือที่ขายดีนะครับเด้อเอาน้องเพิ่นบ่ตัวเด้อเว้าตรงๆเลย
จ้ะ แมนค่ะ ขายได้มา6 ปีแล้วค่ะแบรนด์นี้
โอ้6 ปีแล้วประสบการณ์แล้ว6
แมน
ปี
จ้ะเดือนละ 200 กิโลได้
โอ้ 200 กิโลปลาขึ้นแล้วเปล่าเฮานี่ล่ะเอาโอ้นะครับเด้อเอา
แมนค่ะ
แจ่วบองกระเทย
แมนค่ะ
เอา เบอร์นี่ละ
แมนค่ะเบอร์
บ่ผิดหวังเด้อเอาขอบคุณหลายๆเด้อ
จ้าขอบคุณค่ะ
ขายดีขายดีทั้งออนไลน์ทั้งออฟไลน์เด้อนี่ครับสวยๆเลย สวยๆเลยครับ คุณแม่ได้หยังมาครับ
อันนี้มีแกงหน่อไม้มี
โอ้ผักกระถินกับแกงหน่อไม้เป็นแต่แซ่บแต่แกงหน่อไม้ถุงบักใหญ่กระสอบบักใหญ่ ผักดองหรือส้มผัก กระสอบยาวๆบักใหญ่เลย20 บาท10 บาท20 บาท โอ้นะครับเด้อ คุณยายมาขายหยัง
ขายป่าจ้ะ
โอ้ขายปลานี่บ่ครับปลาหน้าบ่ คุณยายขายยังไงล่ะนี่ ขีดละ15 บาทเป็นแต่แซ่บปลาดุกหน้าตัวนี้ หายากเด้นี่ปลาดุกหน้านี่เพื่อที่ได้มาเนาะเอามาคุณยายเด้อครับตลาดบ้านหนองสอนี่มีให้กิน ให้กินเด้อครับเด้อเอา นี่แล้วสมผักนี่ เอาคุณยายซื้อหยังคุณยาย
เบิร์ดนี่40 บาทเอาไปเบิร์ดนั่นแม่
คุณยายซื้อตำบักหุ่งบ่ครับบ่
จ้าตำบักหุ่งมือจ้า
โอ้ตำบักหุ่ง
จ้า
คุณยายโอ้นะครับ10
10 บาท
บาทบักหุ่ง อาหารหลักนี่ขาดบ่ได้ แม่เนี่ยกินมาแต่น้อย
10 บาท
บักกอกบักกอกใส่บักกอกน้ำคุณยาย
เอาผู้ขอไม่ได้ตัว
เออเอา
ขอกระไห่ไม่เอา
เอาแถมให้เลยคุณยาย โอ้คุณยายยังกินตำบักหุ่งได้อยู่เนาะ
ตำทุกวันค่ะ
ตำทุกวันเลย โอ้ขาดบ่ได้เลยโอ้ คุณยายตำบักหุ่งอยู่ อันนี้ปลาบ่ครับบ่ ปลาที่แพ้แล้วเอือบแล้วกิโลเท่าไหร่ล่ะแม่ค้าครับ
80 บาท
80 บาทเนาะปลานิ่นเด้ออันนี้ปลาดุกหน้า สแกนได้คือกัน ท่านสมัยขนาด ท่านสมัยเลยครับบ่มีเงิน
เงินสดค่ะ
ไม่ใช้เงินสดกันแล้วทุกวันนี้ โอนอย่างเดียว โอ้ยท่านสมัยครับเนาะ
ถือแต่โทรศัพท์มาซื้อ
โอ้ถือแต่โทรศัพท์เลย
แม่น
เอารุ่นชั่วมือนี่ 5G แล้วเนาะ โอ้ยขอบคุณหลายนะครับเด้อท่านสมัยเลย เดี๋ยวเอาผู้ขายไก่ยักหน่อยนะเมื่อกี้ นี่โตนห่านไปผมว่ามันเห็นกล้องผมโตนห่านไปใส่แล้วเนาะผมว่า นี่ครับ ใกล้บ้านบ่ครับบ่ โอ้ถือได้ตามราคานะครับเด้อ100 กว่าบาท200ก็มีเอา แล้วแต่ขนาดตัวใหญ่ตัวน้อยนะครับหนึ่งขาได้หมดเครื่องในเลยครับ ได้หมดเลยได้หมดเลยบ่หยังเนาะ เอาเจ้าขนออกให้ ถูกๆนะครับเด้อไก่บ้านไก่บ้านไก่บ้านจ้าเอานี่นะครับตามป้ายเด้อนี่ผู้ขายครับสดใสขนาดเด้อสวยๆขอบคุณหลาย คุณแม่ครับ ขอบคุณหลายปลา80 บาทเนาะ บ่ต้องถือเงินสดซุมื้อนี่
ถือแต่โทรศัพท์
ถือแต่โทรศัพท์ได้เลย